โอ้วันนี้อากาศดีมากเลย
ใช่วันนี้อากาศดีมากไม่รู้ฝนตกหรือเปล่าวันเนี้ย
วันนี้เราตื่นเร็วมากรีบมาเรียน
จริงเหรอ เราตื่นสายแล้วเนี่ยนอนก็ไม่ได้นอนเนาะ
เราเรียนห้องไหนเนี่ยวันเนี้ย
ไม่ใช่ห้องนี้ ไม่ใช่เราจะเป็นห้องไหนกันนะ
ห้องนู้นเปล่าห้องสุดนู้นน่ะ
สี่ศูนย์
อาจารย์มาเรียกเนี่ย
อุ้ยอาจารย์ยังไม่มาเลย
อุ๊ยคิดว่ามาสายแล้วเนี่ยวันนี้
เหมือนกันเลยไม่พ้นเลย
เออ
อืม
อาจารย์มาเข้าอาจารย์มาแล้ว นักศึกษาทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ จะมาเรียนเรื่องการหาแสงนะคะ ก็คือจะมีสมการนะคะครูได้ ทำการเขียนไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็ต้องมารู้ แสงคืออะไร นักศึกษารู้ไหมคะว่าแสงคืออะไร
แสงเป็นคลื่นหรืออนุภาคค่ะคุณครู
ถูกต้องแล้วค่ะ แสงนะคะก็คือเป็นอนุภาค แต่ว่าเราก็ไม่สามารถดูได้ชัดเจนค่ะขนาดไอแซคนิวตันนะคะก็ไม่สามารถให้คำตอบเราได้ชัดเจนค่ะ เพราะฉะนั้นเลยนะคะเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะว่าแสงเป็นคลื่นหรือว่าอนุภาคค่ะ
แล้วเราสามารถรู้คำตอบได้ไหมคะ
เราไม่สามารถรู้คำตอบที่แท้จริงได้ค่ะ จนมาถึงในศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ มีวิธีมีนักวิทยาศาสตร์นะคะ ให้คำตอบเราว่าแสงอาจจะเป็นคลื่น หรือแสงอาจจะเป็นอนุภาคค่ะ จนกระทั่งในยุคควอนตัมฟิสิกส์นะคะทำให้เราได้รู้ว่า คลื่นแสงอาจจะเป็นทั้งคลื่นแล้วก็อนุภาคในเวลาเดียวกันค่ะ แต่ก็ไม่ใช่คำตอบที่ชัดเจนนะคะว่าแสงหมายถึงอะไรค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณครู
ข้าคิดถูกแล้ว แสงสีขาวถูกแยกออกเป็นสีพื้นฐาน มันไม่ถูกเปลี่ยนโดยปริซึมแต่มันมีอยู่แล้วตั้งแต่แรกต่างหาก
ท่านแน่ใจหรือ ข้าคิดว่าแสงเป็นเพียงคลื่นไม่ใช่อนุภาคอย่างที่ท่านคิด
หลักฐานอยู่ตรงนี้ฮุกแสงสีขาวถูกแยกออกเป็นสีต่างๆข้าไม่พูดลอยๆแต่เป็นสิ่งที่ข้าพิสูจน์ได้ ดู ทุกท่าน ข้าไม่พูดลอยๆทุกท่านโปรดดูการทดลองเหล่านี้แสงสามารถแยกออกเป็นสีต่างๆได้และรวมกับกันเป็นสีขาวได้เหมือนกัน
ดีฉันว่าดีฉัน ฉันก็ว่าดีเหมือนกัน ฉันเห็นด้วยฉันด้วย มีเหตุผลมีเหตุผล
มันอาจจะเป็นภาพลวงตาของตาเจ้าก็ได้หรอก เจ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้หรอกว่ามันคืออนุภาค
วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เป็นเรื่องของความเชื่อแต่มันเป็นเรื่องของหลักฐานและนี่คือหลักฐานของข้า ดู
คุณแน่ใจเลยว่าสิ่งที่คุณพบไม่ใช่ความผิดพลาดจากการทดลอง
ฉันไม่สามารถบอกได้ว่าความจริงที่ฉันพบเป็นความจริงที่สมบูรณ์ แต่ว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่หลักฐานของฉันชี้ให้เห็นได้ บางทีคำตอบที่แท้จริงอาจจะไม่ได้มีแค่คำตอบเดียว
สรุปความเชื่อมโยงระหว่างบทละครในหนังสั้นกับแนวคิด NOS ด้านที่ หนึ่ง โลกในมุมมองแบบวิทยาศาสตร์ ข้อ หนึ่งจุดห้า วิทยาศาสตร์ไม่สามารถตอบได้ทุกคำถาม ซึ่งศาสตราจารย์เฮนรี่ตั้งคำถามว่าแสงคืออะไร ซึ่งอลิซาเบธได้ตอบว่ามันเป็นทั้งคลื่นและอนุภาค แสดงให้เห็นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์มีขอบเขต วิทยาศาสตร์สามารถอธิบายลักษณะของแสงได้หลายแบบ แต่ไม่สามารถให้คำตอบสุดท้าย หรือความจริงสมบูรณ์ได้ สะท้อนข้อจำกัดของวิทยาศาสตร์ในการให้คำตอบที่แน่นอนสำหรับบางคำถามบางประเภท ด้านที่ สอง การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ข้อ สองจุดสาม วิทยาศาสตร์ให้คำอธิบายและพยากรณ์ โดยนิวตันทำการทดลองโดยใช้ปริซึมเพื่อแยกแสงขาวออกเป็นสีต่างๆ และพบว่าแสงสีขาวประกอบด้วยสีพื้นฐาน แสดงให้เห็นถึงบทบาทของวิทยาศาสตร์ในการอธิบายปรากฏการณ์การแยกแสงขาวให้เป็นสีรุ้ง ผ่านกระบวนการการสังเกตและการทดลอง อีกทั้งชี้ให้เห็นว่าคำอธิบายที่นิวตันนำเสนอ สามารถทำนายได้ว่าหากนำสีต่างๆ มารวมกันอีกครั้งจะได้แสงสีขาวกลับมา
ด้านที่ สาม กิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้ทำงานอย่างโดดเดี่ยว แต่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมและชุมชนทางวิทยาศาสตร์ เช่น นิวตันต้องอธิบายและปกป้องผลงานของเขาจากข้อโต้แย้งจากฮุก เช่นเดียวกับเอลิซาเบธที่ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับงานวิจัยของเธอ สะท้อนให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์ต้องผ่านการตรวจสอบและยืนยันจากผู้อื่นก่อนได้รับการยอมรับ โดยรวมหนังสั้นเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์เป็นกระบวนการที่เปิดกว้าง มีการสำรวจอธิบาย วิพากษ์วิจารณ์ และเปิดรับแนวคิดใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง วิทยาศาสตร์ไม่ได้ให้คำตอบที่ตายตัวเสมอไป แต่กระบวนการเรียนรู้ที่พัฒนาไปตามกาลเวลา